ทนายสายหยุดร่วมฟังสอบสวน หก ผู้ต้องหาในวงสจ.ถูกจับพกปืนไม่ได้รับอนุญาต ปราจีนบุรีทนายสายหยุดร่วมฟังการสอบสวน หก ผู้ต้องหาในวงสจ.หลังถูกจับพกปืนไม่ได้รับอนุญาตเผยเบื้องต้นเป็นปืนมีทะเบียนแต่ไม่มีใบอนุญาตพกพาก็เป็นความผิดเล็กน้อยไม่มีความผิดอะไรมากมาย ความคืบหน้ากรณีพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ทองออยรรท ผู้บัญชาการกพจวปราจีนบุรีได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มนักการเมืองได้นัดกินเลี้ยงกัน โดยมีกลุ่มมือปืนและอาวุธปืนจำนวนมากที่บริเวณร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอประจันตคามซึ่งร้านดังกล่าวตั้งอยู่ที่บริเวณข้างถนนสาย สามศูนย์เจ็ดแปด ต่อมาพันตำรวจเอกคงศักดิ์บุญสืบสุวรรณรองผู้บัญชาการกพจวปราจีนบุรีพันตำรวจเอกชวลิตสุธรรมาจารย์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรประจันตคามนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพจังหวัดปราจีนบุรีและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรประจันตคามเดินทางไปยังร้านอาหารที่รับแจ้ง เมื่อกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปภายในร้านพบผู้สมัครสจังหวัดปราจีนบุรี ที่ได้รับเลือกตั้งพร้อมกลุ่มมือปืนเป็นจำนวนมากทางเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตนพร้อมเข้าทำการตรวจค้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นทำให้กลุ่มสจบางส่วนไม่พอใจมีการโต้เถียงและให้ของลับขอนั้นมีการไลฟ์สดตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจค้นและจับกุมตัวผู้ที่พกพาอาวุธปืนหกคนพร้อมอาวุธปืนหกกระบอกนำมาทำการสอบสวนที่อำเภอประจันตคาม นั้น เมื่อช่วงสายวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พนักงานสอบสวนสภ.ประจันตคามได้นำตัวผู้ต้องหาออกจากห้องควบคุมรายแรกคือนายสุรศรียูดีเสื้อคอกลมสีดำชาวต่อท่างามอำเภอเมืองปราจีนบุรีรายที่สองคือนายวิทย์จอจีนอายุ ห้าสิบเก้า ปีเสื้อลายแขนยาวใส่หมวกรายที่สามคือนายสาวิททองดำเสื้อลายแขนสั้นรายที่สี่คือนายชัยวัฒน์แก้วเคนอายุ ห้าสิบเก้า ปีเสื้อยืดสีขาวชาวตอไม้เค็ดอำเภอเมืองปราจีนบุรี ส่วนรายที่ ห้าถึงหก นายอดุลสิทธิปัญญาอายุ ห้าสิบสี่ ปีและนายธีรวุฒิกลักกระยางอายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าหน้าที่ได้นำตัวขึ้นไปสอบที่ชั้นสองของสภ.ประจันตคามโดยมีนายสายหยุดเพ็งบุญชูหรือทนายสายหยุดทนายของผู้ต้องหาได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรประจันตคามเพื่อมาร่วมฟังการสอบสวนในครั้งนี้ด้วย ทนายสายหยุดทนายของผู้ต้องหาได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่างวดนี้มาดูแลการประกันตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับกรณีอาวุธปืนเดี๋ยวบ่ายตำรวจฝากขังแล้วจะทำการประกันตัวเรื่องวันนี้ก็มีแค่นี้ต่อนอนนี้เบื้องต้นอาวุธปืนมีทะเบียนแต่ไม่มีใบอนุญาตพกพาก็เป็นความผิดเล็กน้อยไม่มีความผิดอะไรมากมายแต่มันก็หลายคนถ้าเราไม่มาดูก็จะวุ่นวายส่วนหลักทรัพย์ผมก็สั่งให้ญาติเตรียมไว้ก็มีเงินสดที่ดินหรือกรมธรรม์ก็แล้วแต่ก็ดูที่หน้างาน ในช่วงบ่ายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนเพื่อไปทำการส่งฟ้องฝากขังยังศาลจังหวัดปราจีนบุรีโดยมีทางญาติรอขอยื่นประกันตัวที่ศาลแล้ว